ใช้เครื่องหยอดร่องคู่นะคะ
ได้ครับ
ของพรเจริญช่างสมคิดมาใช้ที่อำเภอพัฒนานิคม เดี๋ยวท่านถ่ายตอนหยอด
วันนี้มันหนึบๆหน่อยมันเหนียวหน่อย
อ๋อค่ะ แต่ขึ้นนะคะตะกี้น้าบินบอกว่าขึ้น
ครับมันก็พอได้เพราะดินเรามันฟูอยู่แล้วไง
ค่ะ เดินกำลัง ดินกำลังสวย
ดินเรามันปด
ค่ะ อันนี้ซื้อมาเมื่อไหร่คะเนี่ย
ปีที่แล้วครับ
อ๋อปีที่แล้วแต่หยอดไปปีหนึ่งแล้วใช่ไหม
เนี่ยตัวที่4ของผมแล้วเนี่ย
เหรอ
แต่งมาจนว่า <laughs> ตัวที่4แล้ว
อ๋อ เหรอ แต่งอะไรมันล่ะคะ
ก็ทีแรกเราก็เริ่มจากร่องเดียว
อ๋อ
2ถัง
ค่ะ
ไม่ทันใจเราก็ไปเอามา3ถัง
ค่ะ
พอนั่นปุ๊บ เราก็มาคิดทำร่องคู่เราก็เลยไปทำ
อืม
ร่องคู่มา
อืม
ใช้ก็ยังไม่ถูกใจอีก มีรุ่นใหม่ ออกมาเราก็เลยอยากได้รุ่นใหม่
อ๋อค่ะ
ในตัวที่4แล้วฮะ
ตัวที่สี่แล้วขอบคุณลูกค้ามาก <laughs> ระยะลงอ่ะได้มั้งเนาะเปลี่ยนเฟือง
ก็
ทีห่าง
เปลี่ยนสเตอร์10ครับ
อ่า
ไล่ละประมาณ4โลเม็ดเบอร์2
สเตอร์10เม็ดเบอร์2
ครับ
อ๋อ ก็คือ32รู
ไม่ครับผมใช้สุดเลย34รู3หูหวีหน้าจานปา
34 อ๋อ อืม
ดหน้าจาน ไม่ให้เม็ดมันซ้อน
อืม อ่าค่ะ
มันเหนียวหน่อยวันนี้
ค่ะถ้าพรุ่งนี้นะกำลังสวย
มันก็ไม่หรอกครับก็เป็นอย่างเงี้ย
บ่ายๆเหรอ
คือดินต้องแห้งเป็นฝุ่นเลย
ถึงจะดีใช่ไหม
แต่นี้เราก็มองว่าเข้าเกณฑ์แล้วมันก็เลย
ค่ะ
ไม่รอแล้ว
แต่น้ำบินก็บอกขึ้นหยอดไปก็ขึ้น แต่ร่องดูแล้วร่องตรงนะคะเนี่ยอย่างตรงเลยอ่ะตรงดิเลย
มันก็พอได้
ค่ะ อันนี้
ก็พอได้ครับ
ค่ะเครื่องหยอดร่องคู่
ยังไม่โกงเท่าไหร่
ใช้รถอะไรของโจ
เดี๋ยวผมหยอดต่อนะครับเนี่ย
ได้ได้ค่ะได้ โอ้มันเป็นปั้นๆตรงนี้หน่อยนะ ดินมันจับอยู่ตรงนี้ ไปแล้วนะคะ ร่องคู่ของช่างสมคิดนะคะ ฝีมือคนหยอดนี่แบบ ไม่ได้เลยตรงเป๊ะ ที่สวยค่ะ ดินละเอียดดี พอหมาดๆแต่เมื่อกี้บอกนะบินบอกขึ้น ยังไงก็ขึ้น ดินแถวนี้มันเหนียวไหมนะบิน ไม่ค่อยเหนียวใช่ไหม
บ้านเราจะเหนียวกว่า
เหรอ
นั่นน่ะ แต่แปลงเนี้ยเห็นเขาหยอดร่องแบบเนี้ยประจำ วิ่งผ่านมา แต่โลกเขาก็ไม่เป็นเลยนะ แต่บ้านเราเป็นเยอะ เนี่ยอันนี้ยังไม่เป็นเลย ไม่มีเป็นใบลาย
โร คอะไรเขาเรียกโรคอะไร
ใบลาย
อ๋อโรคใบลาย มันระบาดอยู่บ้านเราซะละมั้ง
นั่นแหละ หาช่อง ออกพุทรางออกมานี่เป็นเยอะ
เป็น ยังไม่ลามมานี่ ใช้จาน34รูอะ เบอร์2สเตอร์10